I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.
หกหมื่นกิโลเมตร Man and Machine คนเดินทาง ดูคาติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ที สองคัน นักเดินทางสองคนชาวอิตาลี ระยะทางกว่า หกหมื่น กิโลเมตร และเขายังขับขี่ผ่านประเทศไทยอีกด้วย นี่คือเรื่องราวที่ก่อเกิดเมื่อครั้งในอดีตกว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมา ดูคาติชื่อนี้คงเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี เป็นแบรนด์ดังจากถิ่นแคว้นขอบเขตยุโรป แดนอิตาลีนู่นแหละครับ ดูคาติก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า มีประวัติยาวนานในการผลิตมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานงานฝีมืออิตาลี กับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในยุคนั้น ตอกย้ำสถานะแบรนด์มอเตอร์ไซค์ชั้นนำ หนึ่งเจ็ดห้า ทีรวมถึงรุ่นอื่นๆ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของดูคาติช่วยสร้างแบรนด์ให้เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมรถมอเตอร์ไซค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มน้ำหนักเบาและขนาดกลาง เชื้อไฟกองแรกก่อนจะมาถึงรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือรุ่น หนึ่งร้อย Gran Sport ซึ่งออกแบบโดยฟาบิโอ ไทโยนี เป็นรถดูคาติรุ่นแรกที่มีเพลาลูกเบี้ยวเหนือฝาสูบ ออกแบบที่หลากหลายของไทโยนี พิสูจน์แล้วว่าสามารถขยายขนาดได้อย่างมาก โดยผลิตขึ้นในขนาดต่างๆตั้งแต่ เก้าสิบแปด ซีซี ดั้งเดิม จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี และในที่สุดก็มีการสืบสานของดูคาติในช่วงปลายทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มีการเปิดตัวรถโรดสเตอร์ หนึ่งเจ็ดห้า ซีซี สอง รุ่น โดยรุ่นสปอร์ต ซึ่งในสหราชอาณาจักรเรียกว่า ซิลเวอร์สโตน ผลิตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ดูคาติยังนำเสนอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ที Turismo ซึ่งก็คือ ที เอส Turismo Speciale รถทัวริงขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี โดยใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี สี่จังหวะ ดูคาติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี สี่จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศสูบเดียว จับคู่กับเกียร์ธรรมดา สี่สปีด และสามารถผลิตกำลังได้ สิบสี่ แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับล้อซี่ลวด โช้คหน้าเทเลสโคปิกไฮดรอลิก โช้คคู่เป็นระบบกันสะเทือนหลัง ดรัมเบรกที่ด้านหน้าและด้านหลัง เบาะนั่งคู่ขาตั้งคู่ ระบบท่อไอเสียโครเมียม แฮนด์จับแคบเฟรมเหล็ก และไฟหน้าทรงกลมขนาดเล็ก ดูคาติ หนึ่งเจ็ดห้า ทีได้รับการออกแบบให้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ใช้งานได้หลากหลายและเชื่อถือได้ เหมาะสำหรับการเดินทาง การท่องเที่ยวและการขับขี่เพื่อพักผ่อน โครงสร้างสร้างขึ้นโดยใช้ท่อเหล็ก เพื่อความทนทานและแข็งแรง ทำให้มีเสถียรภาพและการควบคุมที่เอื้อต่อการเดินทางระยะไกล เครื่องยนต์สี่จังหวะได้รับการออกแบบมา เพื่อให้ส่งกำลังได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ พร้อมแรงบิดเพียงพอสำหรับการขับขี่ ทั้งในเมืองและบนทางหลวง ในยุคสมัยนั้นดูคาติหนึ่งเจ็ดห้าที ขึ้นชื่อในเรื่องประสิทธิภาพที่นุ่มนวลและเชื่อถือได้ ทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมในหมู่นักบิด ที่กำลังมองหายานพาหนะที่เชื่อถือได้ สำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน และการผจญภัยในวันหยุดสุดสัปดาห์ แม้ว่าเครื่องยนต์จะมีขนาดไม่ใหญ่มากนัก แต่ หนึ่งเจ็ดห้า ที ก็มีสมรรถนะที่โดดเด่น และคุณลักษณะการขับขี่ที่สะดวกสบาย ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถรับมือกับสภาพถนนต่างๆได้อย่างมั่นใจ ความมุ่งมั่นของดูคาติในด้านนวัตกรรมและคุณภาพ ปรากฏให้เห็นได้ในการออกแบบและวิศวกรรมของ หนึ่งเจ็ดห้า ที เพื่อสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่น่าพึงพอใจให้กับเจ้าของ นั่นเป็นเรื่องราวที่ไปที่มาของรถรุ่นที่เป็นบล็อก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ที และต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวของคนเดินทาง ที่นำพาดูคาติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทีเป็นม้าเหล็ก นำพาเขาสองคนเดินทางไปรอบโลก ห้าทวีปกว่า สี่สิบห้า ประเทศ กับระยะทาง หกหมื่น กิโลเมตร โดยใช้ระยะเวลาทั้งหมด หนึ่ง ปี เป็นเรื่องราวที่เกิดมากว่า หกสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง และท้าทายสำหรับการเดินทางในยุคสมัยนั้น ที่เป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบลงไปแล้ว ลองนั่งนึกภาพของการเดินทาง เส้นทาง ผู้คนของหลายประเทศ ที่ถือว่าอยู่ในช่วงยุคสมัย ของการที่โลกเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นผู้คนทวีปไหน ก็ล้วนเรียกได้ว่า ยังมีความเถื่อน ความดิบอยู่ในสังคมยุคนั้น ผมได้เข้าไปค้นหาและอ่านเรื่องราวของรถ ของนักเดินทางคู่นี้บอกได้เลยว่า สุดยอดคนเดินทาง ด้วยรถเครื่องคันเล็กๆที่ไม่ใช่บิ๊กไบค์ ซึ่งการเดินทางมันไม่ได้สะดวกสบายอย่างสมัยนี้ ตัวรถก็ไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากมาย เรียกว่าทุกอย่างมันจึงมีความดิบ เลยคิดว่าเก็บเรื่องราวที่ผมได้อ่านมาเล่าสู่กันฟัง บางเสี้ยวบางมุม บางทีอาจจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนเดินทางในยุคสมัยนี้ ที่มีพร้อมทุกอย่างที่มากกว่าเก่าก่อน ขอเชิญท่านที่สนใจมาลองฟังดูนะครับ กับเรื่องราวบางเสี้ยวบางแง่มุมของ นักเดินทางสองคนนี้ที่เป็นชาวอิตาลี ที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า หกสิบ ปีที่แล้ว ลีโอโปโลโด ตาตารินี และจอโจโมเนติเลโปโลทเทรินีและจอจิโอโมเนติ สองหนุ่มลูกครึ่งอิตาลียุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เขาได้ขี่มอเตอร์ไซค์ข้าม สี่สิบห้า ประเทศ และ ห้า ทวีปเพื่อโปรโมทดูคาติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทูริสโมรุ่นใหม่ ใช้ระยะในการเดินทาง หกหมื่น กิโลเมตร และใช้เวลา หนึ่ง ปีในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ไฟเริ่มมาจากจิตวิญญาณของคนเดินทาง
I've seen a lot of change, been through.
ก่อนที่จะมาเป็นบัดดี้กับตาตารินิในทริปโหดครั้งนี้ ช่วงการเดินทางนั้น พวกเขาถ่ายทำการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่นี้ ด้วยกล้อง สิบหก มิลลิเมตรที่ไม่มีเสียงยุคเมื่อกว่า หกสิบ ปีที่แล้ว โดยที่ทั้งสองคนได้รับการสนับสนุนจากโรงงานดูคาติ ความช่วยเหลือจากมืออาชีพ ในการวางแผนเส้นทาง และมอบรายชื่อตัวแทนจำหน่ายในบางประเทศ ที่พวกเขาเดินทางผ่าน หากว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ ย้อนกลับไปจุดเริ่มมาจากพลังในตัวของคนหนุ่ม ตาตารินี ทอเทรินีได้นำเสนอความคิดของเขา ที่อยากจะขับขี่รถท่องเที่ยว ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่ดูคาติเปิดตัวรถ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทีออกมาในช่วงนั้น เขาได้เสนอแนวความคิดต่อผู้บริหารของดูคาติ ว่าเขาสามารถโปรโมท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รุ่นใหม่ได้ โดยขี่จากอิตาลีไปยังตุรกีหรืออาจจะเป็นแอฟริกา แต่ทว่าทางดูคาติในเวลานั้นมีจูเซเป มอนแทโน เป็นกรรมการผู้จัดการของดูคาติ ผู้มีแนวคิดเสรีได้โต้แย้งด้วยแผนที่กล้าหาญยิ่งกว่า นั่นคือให้เขาขี่รุ่นใหม่นี้ไปทั่วโลก ที่ไม่ใช่ไปเพียงตุรกีหรือแอฟริกาเท่านั้น แต่มันต้องทั่วโลกสิ มอนแทโนซึ่งกำลังยุ่งอยู่กับการเปลี่ยนดูคาติให้กลายเป็นหนึ่งในบริษัทผลิตรถจักรยานยนต์รายใหญ่ของโลก ไม่ได้กลัวความเสี่ยงแต่อย่างใด เมื่อดูคาติตอบตกลงเห็นดีด้วย และยังยื่นข้อเสนอให้เขากับทริปการเดินทางสุดหฤโหด คือไปทั่วโลก ห้า ทวีป โดยทางดูคาติที่จะรับประกันการผจญภัย เมื่อเป็นเช่นนั้นทางตาตารินี ทอเทรินี จึงต้องการใครสักคนมาขี่ด้วย เขาก็ได้โมเนติโมเนทีมาเป็นบัดดี้ในการเดินทาง อย่างที่บอกว่าเวลานั้นดัคเคิร์ได้ออกรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สปอร์ต ที่ใช้แคมชาฟเหนือฝาสูบเดี่ยวสำหรับขับขี่บนท้องถนน ที่งานมิลานโชว์ในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก จากนั้นจึงเปิดตัวรุ่น หนึ่งเจ็ดห้า ที Turismo ซึ่งมุ่งเป้าไปที่นักบิดทัวริง ซึ่งเป็นตลาดใหม่สำหรับดูคาติ ซึ่งคุ้นเคยกับการขายรุ่นสมรรถนะสูง ให้กับนักบิดคาเฟ่เรสในท้องถิ่นมากกว่า สิ่งที่ดูคาติต้องการคือ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพื่อยืนยันความทนทานของ หนึ่งเจ็ดห้า ที และประชาสัมพันธ์การตลาดให้สมบูรณ์ เรื่องราวของคนกับเครื่องยนต์จึงเกิดขึ้น โดยนักเดินทางสองคนคือ เลโอโปโด ทอเทรินี และจอร์จิโอ โมเนติเข้ามามีส่วน แผนการโปรโมทของรุ่นนี้ ที่ทั้งสองคนนำแผนการไปนำเสนอ และทางดูคาติก็ไม่ลังเลด้วยการตอบตกลง และยังดูแลตลอดการเดินทาง นับตั้งแต่การวางแผนของการเดินทางโดยทางดูคาติจัดให้ ทอเทรินีและมูนิธิภายใต้การสนับสนุนของดูคาติ พึ่งพาผู้เชี่ยวชาญในการวางแผนทัวร์รอบโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ไวอังอิเซวาดอริซึ่งเป็นหน่วยงานการท่องเที่ยว ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของอิตาลี ได้วางแผนเส้นทางที่ผ่านประเทศต่างๆให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่มีตัวแทนจำหน่ายดูคาติ หรือประเทศที่มีศักยภาพในการเป็นผู้นำเข้า เส้นทางเต็มรูปแบบรอบโลกในเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งปี ช่างเทคนิคของโรงงานดูคาติ ได้ตรวจสอบรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันอย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยรถทั้งสองคันมีมาตรฐานทางกลไก แต่โครงย่อยด้านหลังได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้มีเบาะเดี่ยวและแร็กสัมภาระที่บรรจุ เคสอลูมิเนียมพิเศษและล้ออะไหล่ ติดตั้งแฮนด์บาร์เสริมพร้อมบาร์กันกระแทก ผู้ขับขี่ได้รับคำแนะนำในการบำรุงรักษาอย่างละเอียด รวมถึงวิธีการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมดหากจำเป็น พวกเขาสวมชุดขี่หนังและได้รับปืนพกเพื่อป้องกันตัว ผู้เดินทางอาจกลายเป็นผู้บุกเบิกการขี่ผจญภัย การเดินทางเริ่มขึ้นกันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่โรงงานของดูคาตี้ในอิตาลี ออกไปเผชิญโลกพบเรื่องราวมากมาย ที่ท้าทายรออยู่เบื้องหน้า ช่วงสมัยเวลานั้น โลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ประเทศต่างๆจำนวนมากกำลังอยู่ในกระบวนการ ของการทิ้งพันธนาการของการปกครองแบบอาณานิคมของยุโรป ในขณะที่บางประเทศกำลังแตกแยกจากกันเนื่องจากประชากร ลุกฮือต่อต้านระบอบการปกครองที่ฉ้อฉล แม้ว่าจะเป็นเพียงการเดินทางทางตะวันออกของอิตาลีเพียงวันเดียว แต่ยูโกสลาเวียก็อยู่ห่างไกลจากโลกภายนอกสำหรับทาทารินีและโมเนติ ภายใต้การนำของประธานาธิบดีจอห์นโพติโต สาธารณรัฐสังคมนิยมทั้งหก แห่ง รวมกันอยู่ในแนวทางที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด กับรัสเซียหรือตะวันตก ขณะเดียวกันก็ขยายการส่งออกสินค้าการผลิต เศรษฐกิจเติบโต แต่ยังคงเป็นสังคมปิดที่มีกองกำลังตำรวจลับที่น่าเกรงขาม ตลอดระยะเวลาสองสัปดาห์ ที่ทาทารินีและโมเนติใช้เวลาเดินทางไปทางใต้สู่กรีซ พวกเขาถูกชายคนหนึ่งสวมเสื้อกันฝนและไนล่อนสีขาวโทรมคอยติดตามและเมื่อพวกเขารู้ตัว ว่าใครก็ตามที่ถูกจับได้ว่า มีอาวุธจะต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลานาน พวกเขาจึงต้องทิ้งปืน ที่ได้รับในวันเดินทางวันแรกติดตัวไปลงในโถส้วม ต่อมาในประเทศในกรีซ ไม่นานพวกเขาก็ตระหนักได้ว่าการขาดแคลนเชื้อเพลิง จะเป็นปัญหาเรื้อรัง แม้ว่าจะมีถังน้ำมันสำรอง ผูกติดกับกระเป๋าเดินทางของพวกเขา แต่พวกเขาก็มักจะน้ำมันหมดอยู่เสมอ เช่นเดียวกับนักสำรวจส่วนใหญ่ ทาทารินีและโมเนติ ก็ปรับเปลี่ยนการบรรทุกของพวกเขาในไม่ช้า ชิ้นส่วนอะไหล่ที่หนักๆ เช่น ลูกสูบและก้านสูบถูกทิ้งไว้ที่ตัวแทนจำหน่ายดูคาติในพื้นที่ และกล่องเดินทางขนาดใหญ่และหนัก ก็ถูกแทนที่ด้วยกระเป๋าเดินทางกระดาษแข็งน้ำหนักเบา ชุดขี่หนังเทอะทะของพวกเขาถูกละทิ้ง และแทนที่ด้วยเสื้อยืดและกางเกงผ้าฝ้าย สไตล์ผู้อพยพที่ยากจน นั่นคือคำอธิบายที่นักขี่ใช้เพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของพวกเขา พวกเขาเดินทางผ่านตุรกี เลบานอน อิรัก และอิหร่านมุ่งหน้าสู่ปากีสถานและอินเดีย เพียงไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้น การปฏิวัติของประชานิยมได้โค่นล้มระบอบการปกครองอิรัก ที่อังกฤษให้การสนับสนุน ขณะที่ทาตารินีและโมเนติกุมบังเหียนมาดูคาติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทีเข้ากรุงแบกแดด ทะเลทรายอันกว้างใหญ่ที่พวกเขาต้องข้ามไป ในตอนนี้ยังนำความทรงจำอันยาวนานมาสู่พวกเขาอีกด้วย เมเนติกล่าวในเวลาต่อมาว่าขอบฟ้าที่ราบเรียบ ท้องฟ้าสีฟ้าตัดกับผืนทรายสีเหลืองทำให้เขารู้สึกอึดอัดในตอนแรกนั้น แต่เขากลับพบว่ามันวิเศษมาก และต่อมาก็รู้สึกแบบเดียวกันนี้ ในเทือกเขาแอนดีสของอเมริกาใต้ ทอเทรินีกล่าวว่าเขาจำปัญหาในการเอาชีวิตรอดในการค้นหาอาหารและน้ำได้ ทั้งคู่ยังเริ่มค้นพบว่าการไว้วางใจคนแปลกหน้า และทัศนคติที่ไม่ตัดสินผู้อื่นนั้น ได้รับการตอบแทนด้วยความใจดีและความซื่อสัตย์ และมีเพียงไม่กี่ครั้งที่พวกเขารู้สึกว่าถูกคุกคาม เมื่อการผจญภัยดำเนินไป ประสบการณ์อันน่าทึ่งก็เกิดขึ้นตามมาอีก ประสบการณ์หนึ่งคือการใช้ทางหลวงในอินเดียร่วมกับช้าง ซึ่งใช้เป็นสัตว์บรรทุกของ เกวียนลากวัว นักบวชเปลือยกาย และวัวศักดิ์สิทธิ์เป็นเพียงหนึ่งในนั้น พวกเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านพม่าและเข้าประเทศไทย เสียดายที่เขาไม่ได้อธิบายความรู้สึกกับประเทศไทยในยุคสมัยนั้น และมุ่งหน้าสู่สิงคโปร์อันหรูหราซึ่งมีโชว์รูมดูคาติ พวกเขาเลือกที่จะพักในบริเวณริมน้ำ ซึ่งมีราคาไม่แพงนัก แต่กลับพบว่านักผจญภัยเหล่านี้ติดอยู่ในบาร์แห่งหนึ่ง และได้รับการช่วยเหลือจากกะลาสีชาวอิตาลีที่เดินทางมาเยี่ยมเยียน โดนคุมตัวเพราะคิดว่าเป็นสายลับซะงั้น ปัญหาที่ร้ายแรงเกิดขึ้น เมื่อทาตารินีและโมเนติเดินทางเข้าสู่อินโดนีเซีย ซึ่งยังอยู่ในช่วงของการปกครองตนเองอย่างสันติ หลังจากขับไล่ชาวดัตช์ออกไป ทั้งสองคนโดยเฉพาะโมเนติที่ผมสีบลอนด์ถูกชาวบ้านจำนวนมากเข้าใจผิดว่าเป็นชาวดัตช์ดังนั้นทางการจึงควบคุมตัวพวกเขาไว้ เพื่อความปลอดภัยของพวกเขาเอง หลังจากนั้น สองถึงสาม สัปดาห์ ประธานาธิบดีซูการโนก็ปล่อยตัวทั้งคู่ เลี้ยงอาหารกลางวันกับรัฐมนตรีของเขา และส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นใหม่ ไปคุ้มกันพวกเขาออกจากประเทศ เมื่อได้ไปต่อไปต่อ จุดแวะต่อไปคือเมืองดาวินประเทศออสเตรเลีย เพื่อเริ่มต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากผ่านเกาะเขตร้อนอันอุดมสมบูรณ์แล้ว ดินแดนรกร้าง เมืองหลวงของนอร์เทิร์นเทอร์เป็นเมืองเล็กๆ ที่มีอาคารไม้ธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เมืองที่เจริญรุ่งเรืองอย่างในปัจจุบัน และอาหารก็ไม่ได้ดีไปกว่านี้มากนัก ก่อนที่ทั้งคู่จะมุ่งหน้าไปยังเมลเบิร์น ที่นั่นพวกเขาได้เยี่ยมชมสำนักงานกงสุลใหญ่ของอิตาลี จุดแวะพักต่อไปคือทวีปอเมริกา แทนที่จะเดินทางผ่านสหรัฐอเมริกา การเดินทางครั้งนี้จะผ่านคลองปานามา ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมของโลกยุคใหม่ เมืองปานามาซิตี้ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศนี้ ก็มีตัวแทนจำหน่ายดูคาติเช่นกัน ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังเวเนซุเอลา ซึ่งเป็นประเทศที่ยังคงตึงเครียด ภายในหลังจากการรัฐประหาร เหตุการณ์สองครั้งในเวเนซุเอลา ได้สรุปเรื่องราวมากมาย เกี่ยวกับนักผจญภัยและทัศนคติของพวกเขาเกี่ยวกับการเดินทาง และอีกหนึ่งเส้นทางที่ ทั้งคู่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่ไม่อาจจินตนาการได้ บนทางหลวงสายแพนอเมริกัน ทางใต้ของเอกวาดอร์ ซึ่งโคลนและโคลนทำให้ระยะทางในแต่ละวันลดลงเหลือเพียงไม่ถึง สิบห้า ไมล์ จากนั้นพวกเขาต้องข้ามเทือกเขาแอนดีส รวมถึงช่องเขาปาโซเดลคริสโตเดินที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ฟุต เมื่อรถขัดข้องที่ระดับความสูง พวกเขาต้องหลบภัยในอุโมงค์เพื่อหนีภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำ จากนั้นจึงส่งเครื่องยนต์ลงไปยังภูมิภาคเมนโดซาของอาร์เจนตินา ซึ่งพวกเขาได้ทำการซ่อมแซม ทั้งคู่ต้องรอจนถึงเดือนมิถุนายนจึงจะถึงบราซิล เมื่อพวกเขามาถึงเซาเปาโล เจ้าหน้าที่แนะนำให้พวกเขาหยุดพักการขี่จักรยานเป็นเวลาสิบวัน เพื่อไปเยี่ยมชนเผ่าดั้งเดิมกลุ่มสุดท้าย ที่อาศัยอยู่ในมาตูโกรซู การกระทำดังกล่าวทำให้โมเน่ติดประทับใจไม่รู้ลืม เนื่องจากเขาเป็นห่วงโลกที่เปลี่ยนแปลงไป และอนาคตที่ชนเคปทาวน์และขี่ขึ้นไปตามชายฝั่งตะวันออกของแอฟริกา แต่ความไม่สงบทางการเมืองในหลายประเทศทำให้ทั้งคู่ต้องเดินทางไปที่ดาก้าประเทศเซเนกัล ซึ่งน่าแปลกที่พวกเขาเดินทางตามเส้นทางแรลลี่ปารีสดาก้าที่มาจัดแข่งแรลลี่กันทีหลัง แต่ก็ไม่ใช่ความท้าทายสำหรับนักผจญภัยที่มีประสบการณ์เหล่านี้ เรารู้สึกเหมือนใกล้ถึงบ้านแล้ว โมเนติกล่าว โดยเขาบรรยายระยะทางจากดาก้าไปยังยุโรปว่า มันยาวแค่หนึ่งนิ้ว เท่านั้นเองบนแผนที่โลกที่ทั้งคู่มี ซาฮาราเป็นเพียงทะเลทรายอีกแห่งที่ต้องข้ามไป การกลับบ้านอย่างมีชัยชนะ ห้า กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เป็นวันที่อากาศแจ่มใส ในเมืองโบโลญาประเทศอิตาลี ในช่วงบ่ายแก่ๆเสียงดังจากรถมอเตอร์ไซค์จำนวนมาก กลบเสียงจราจรบนถนนสายหลักของเมืองอย่าง วี ไอ เอ ริโซลี ทาตารินีและโมเนติกำลังเดินทางกลับโรงงาน ซึ่งพวกเขาออกเดินทางเมื่อเกือบปีก่อน โดยมีนักบิดดูคาติรายอื่นๆอยู่รายล้อม ไม่กี่วันก่อนหน้าที่เขาจะเดินทางกลับสู่ที่ตั้งเดิมเมื่อปีก่อน มีข้อความที่ส่งถึงคนงานในโรงงานดูคาติทุกคนว่า พนักงานทุกคนที่ครอบครองรถมอเตอร์ไซค์ ดูคาติ แบบแคมชาฟเดี่ยวน้ำหนักเบาจะต้องนำรถของตนมาที่โรงงาน พนักงานจะพานักเดินทางรอบโลกทั้งสองคน จากตัวแทนจำหน่ายดูคาติในเมืองโบโลญาไปยังทางเข้าโรงงาน นี่เป็นความปรารถนาของผู้อำนวยการ ที่ต้องการให้กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยมีระเบียบวินัยตามปกติ ไม่ได้หมายความว่าจะจำกัดความกระตือรือร้น แต่เพื่อเน้นย้ำถึงความกระตือรือร้น กรรมการผู้จัดการจูเซเป มอนแทโน ผู้ภาคภูมิใจกำลังรออยู่ที่ประตูโรงงาน พร้อมกับคนงานส่วนใหญ่ เขาพูดจากใจจริงกับทอเทรินีและมเนที ว่า เราอยู่กับคุณในป่าดงดิบและในทะเลทราย เราได้ยินเสียงปืนกลดังสนั่น ในยามราตรีกับคุณในซีเรียและอินโดนีเซีย เสียงกรีดร้องของการกบฏในเวเนซุเอลา และตอนนี้คุณกลับมาอยู่ที่นี่แล้ว เหมือนนักรบสองคนที่ได้รับชัยชนะในการต่อสู้อย่างสันติ และฉันรู้ว่าวันนี้คุณรู้สึกอย่างไร เช่นเดียวกับคนที่เดินทางไกลเพื่อเสี่ยงโชค หรือออกจากบ้านเพื่อทำสงครามหรือจำเป็น แต่กลับมาพร้อมกับจิตวิญญาณที่เติบโตเต็มที่
Seen a lot of change,
หลายปีต่อมาภายหลัง ตาตารินิทอเทรินี
been through a lot of pain.
พูดถึงการเดินทางครั้ง นี้ว่า
Things are not the same
ความสำเร็จนี้หล่อหลอม
as they were a year ago.
ฉันทำให้ฉันสมบูรณ์ ตลอดปีมันเช่นนั้นทุกอย่างเกิดขึ้น
But all will be okay. I move on each and every day.
ทิ้ง คุณค่าที่คงอยู่ไปตลอดชีวิตให้กับคุณ
The past is where it stays,
ครับนี่เป็นเรื่องราวการเดินทางบาง เสี้ยว
way back a year ago.
ของคนเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ ที่ผมได้อ่านพบเจอแล้ว
I've changed for the better this time.
เก็บเรื่องราวมาเล่าสู่กัน ฟัง อย่างน้อยก็เป็นแรงบันดาลใจถ้าใครที่กำลัง
I thought I would never be fine.
มีความคิด ที่จะเดิน ทางแบบนักเดินทางชาวอิตาลีสองคนนี้
I strive just to say I'm alright.
ที่เดิน ทางเมื่อครั้งอดีต หกสิบ ปีที่ แล้ว เป็นการเดินทางผ่าน ห้า ทวีป สี่สิบ ห้าประเทศและ
And for the first time in a long time, I'm
สี่การ ปฏิวัติ จากยุโรปไปยังตะวันออกกลางและตะวันออกไกล
I've seen a lot of change,
จากทะเลทรายอันไร้ ขอบเขต
been through a lot of
ในออสเตรเลียไปยังนิวซีแลนด์
some things are not the same
จากป่าอเมซอนไปยังยอดเขาแอนดี ส
as they were a year ago.
และทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกา
But all
ต้องขอปรบมือให้ดวงวิญญาณของสองนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่
each and every day.
กับม้าเหล็กของดูคาติสายพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าที เบื้องหลังการผจญภัยอันน่าเหลือเชื่อ การเดินทางที่น่าจดจำมักจะมีมอเตอร์ไซค์ดีๆอยู่เสมอ